สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วค่ะกับ Sai Eeuu cooking in Germany ไม่ได้ทำอาหารมาฝากเพื่อนๆนานเลย คิดถึงเหมือนกัน แต่ก็ยังคงทำอาหารทุกวันนะคะ ประเทศเยอรมนีฤดูหนาวยาวนาน ที่บ้านป้าอิ๋วก็จะทำซุปทานกันบ่อยๆ ซุปวันนี้รับรองถูกปากคนไทยเราทุกคนแน่นอน จริงๆพื้นฐานของซุปที่ทำวันนี้มาจากซุปอิตาเลียนที่เรียกว่าชอปปิโอ เป็นซุปอาหารทะเลที่เขาใส่ไวน์ขาวแล้วก็เฟนเนล แต่วันนี้อาหารทะเลเรามีไม่ครบนะคะ มีแค่ปลากับกุ้ง แต่ก็สามารถทำได้อร่อยเช่นเดียวกัน อาหารทะเลที่เรามีนะคะ เราจะต้องหมักเขาก่อน ด้วยเกลือป่นแล้วก็พริกไทยป่นเล็กน้อย ตามด้วยน้ำมันมะกอกสัก1ช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วก็ใส่สมุนไพรโรสแมรี่แล้วก็ไทม์ เราจะใช้แบบสดหรือแบบแห้งก็ได้แล้วแต่เรามีนะคะ ใส่พริกสดสับสักครึ่งเม็ดให้พอมีรสชาติ ใช้มือขยำก็อย่างเบามือนะคะ แล้วก็พักไว้ในตู้เย็นก่อน เจ้าพืชชนิดนี้เรียกว่าเฟนเนล เราจะใช้เขาแค่ครึ่งหัวนะคะ เพราะฉะนั้นป้าอิ๋วจะใช้ด้านนอกก่อน เราจะซอยเขาบางๆนะคะ จะซอยแบบไหนก็ได้ มะเขือเทศสดนะคะ ใช้ประมาณ 4-5 ผล ส่วนหอมใหญ่ใช้ประมาณ1หัวกลางๆ จะซอยแบบไหนก็ได้นะคะ จะสับหรือว่าจะซอยหั่นบางได้หมดเลย มะเขือเทศก็เช่นเดียวกันนะคะ เราจะสับแบบไหนก็ได้ เพราะเดี๋ยวลงไปในซุปแล้วเขาจะเละเหมือนเดิม พริกหวานสับลูกเต๋านะคะ จะใช้สีไหนก็ได้ กระเทียมสับหยาบ2กลีบ ใช้หม้อขนาดกลางๆนะคะ ตั้งไฟให้ร้อน ใส่น้ำมันมะกอกลงไป 2-3 ช้อนโต๊ะ ใส่หอมใหญ่สับลงไปตามด้วยสมุนไพรที่เรียกว่าโรสแมรี่และก็เซจ ตามด้วยเฟนเนลผัดให้เขาสุกนุ่ม ปรุงรสก่อนด้วยเกลือป่นแล้วก็พริกไทยป่นไม่ต้องมากนะคะ เดี๋ยวเราค่อยปรุงทีหลังได้ ใส่พริกสดลงไปอีกครึ่งเม็ด ใครจะใส่มากกว่านี้ก็ได้ ตามด้วยไวน์ขาวแล้วก็น้ำร้อน แล้วก็ตามด้วยผงซุปไก่ เราจะเคี่ยวผักก่อนนะคะ ประมาณ 20 นาที หลังจากนั้นเราก็ใส่เนื้อปลากับกุ้งลงไป กดเข้าเบามือให้จมน้ำนะคะ แล้วก็รอเดือดอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เมื่อเดือดแล้วคนเบาๆนะคะ ชิมแล้วก็ปรุงรสเพิ่มด้วยเกลือป่นแล้วก็พริกไทยป่น เมื่อชิมรสชาติถูกใจแล้วก็ปิดจบด้วยผักพาสลีย์ แค่นี้ก็ยกออกจากเตามาตักเสิร์ฟได้เลย หน้าตาของซุปทะเลก็ได้ประมาณนี้นะคะ เป็นซุปน้ำใสที่ซดอร่อยร้อนๆอุ่นๆ และก็นิยมทานกับขนมปัง อาจจะเป็นขนมปังบาเก็ตหรือว่าจะพาสต้าแบบของอิตาเลียนก็ได้ ซุปชนิดนี้ถ้ามีอาหารทะเลครบ อย่างเช่นหมึกหรือว่าหอยด้วยรสชาติก็จะดีเยี่ยมไปเลย เป็นซุปที่ทำทุกครั้งก็ไม่เคยพอ ทานหมดเกลี้ยงทุกครั้งเลย ส่วนใครที่ไม่มีไวน์ขาวแนะนำให้ใช้น้ำมะนาวแทนได้ แต่ก็รสชาติก็จะแตกต่างกันนิดหน่อย พบกันใหม่เมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
Du liebst.